สวัสดีค่ะ ทริปนี้ Noi Journey จะพาเพื่อนๆมานอนค้างคืนกันที่บางแสนนะคะ บางแสนคืนวันจันทร์จอดรถบ้านนอนได้ไหม แล้วจอดตรงไหนดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ตอนที่เรามาถึงนะคะ ประมาณหกโมงเย็นพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเก็บโต๊ะ เก็บเตียง เก็บร่มแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกจอดรถบ้านนอนได้เลยตามจุดที่เพื่อนๆต้องการค่ะ จอดฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วใครอยากจอดใกล้ห้องน้ำที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีนะคะ สอบถามกันได้เลยจ้า ป๊าป๊าให้อโมนั่งอยู่บนรถอย่างนี้เลยเหรอ เหรอ เก่งจังเลยอโมจะได้ไม่หนีไปไหนใช่ไหม ใช่ไหม โอ้โห
ก็ยกลงยกลง แม่มีเด็กเห่า แล้วเราก็ไปจอดคู่ที่อ่ะสีเดียวกันเลยด้วย
เมื่อกี้แว้นน้องป๊อปคอร์นไปกับป๊าป๊านะคะ ไปเซเว่นนะ ได้กับข้าวเซเว่นมา ตอนนี้ก็คือทุ่มครึ่งแล้วนะ เพิ่งจะได้กินข้าวเย็น เพราะว่า ขี่รถหาที่จอดอยู่ไปหาดวอนเมื่อกี้ คือแมลงเป็นล้านเป็นแสนตัวเลยนอนไม่ได้ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มแล้วนะคะ โอโม่ก็คือง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวปูที่นอนให้โอโม่นอน ข้างนอกมีจุดพลุนิดหน่อยนะ แต่โอโม่ก็กลัวนะคะ เขาจุดอยู่ไกลๆ แต่ว่าโอโม่ได้ยินเสียงแปะแปะโอโม่ก็เลยแบบ เออ ตัวสั่นอะไรแบบนี้ แล้วก็ ยุงเริ่มมาแล้ว เราก็เลย เข้ามาบนรถดีกว่า เปิดแอร์เย็นๆ ป๊าป๊าก็คือคุยกับเพื่อนอยู่ข้างนอกนะคะ เปิดประตูไปดูป๊าป๊ากันเจ้า นี่น้องป๊อปคอร์นเราจอดอยู่ตรงนี้นะคะ
ร้อนโอ้โหกลางวัน
นู่นป๊าป๊านั่งคุยอยู่บรรยากาศดีมาก
แต่ว่า
นู่นเป็นชายทะเลบางแสนเขานั่งเมาท์มอยนั่งคุยกันเนี่ยมีคนยังมีคนออกกำลังกายอยู่เลยเห็นไหม
เมื่อวานตื่นเขาก็ยัง
มีลมนะคะนี่สังเกตจากนี่เลย ตะข่ายดักฝัน
เที่ยวไปด้วยกัน every day ยิ้มและหัวเราะไปตามเส้นทางของเราการเดินทางที่แสนจะ fun and play Adventure and smile come along with me ทุกเส้นทางเต็มไปด้วย happy เก็บความสุขไว้ใน memory ไปกับเรา Little dear journey Little dear journey เที่ยวไปด้วยกัน every day ยิ้มและหัวเราะไปตามเส้นทางของเราการเดินทางที่แสนจะ fun and play Adventure and smile along with me ทุกเส้นทางเต็มไปด้วย happy เก็บความสุขไว้ใน memory ไปกับเรา Little dear journey
บรรยากาศตอนสี่ทุ่มกว่านะคะโหน้ำลงเยอะมากอะ ไปนอนกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเข้านอนแล้วนะคะเดี๋ยวป้าเก็บรถ ล็อกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ฮะ
ล็อกโซ่อีกทีหนึ่ง โง่มันจีแล้วโง่มันจีแล้ว โง่มันจีแล้วโง่มันจีแล้ว โง่ โง่มันจี ไม่เอาโง่อยากขี่แล้วโง่อยากขี่ไง
มาทางนี้ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้านะคะ บรรยากาศดีลมเย็นๆ แล้วก็ พระจันทร์ยังอยู่เลย
นั่งนั่งนั่งนี่ อะไรย้ายกันย้ายกัน ตัวใหม่เลย ตัวเก่า จอดน้ำได้ หาดทรายแก้วแล้ว หนูและไข่เคยเข้าหาดทรายแก้วด้วยกัน
ไม่เคย
อยู่ในโรงเรียน
โอโม่มันน่ารักว่ะ
ระยองเนี่ย คือนะ ผมจะบอกคอนเซ็ปต์นะอยู่อย่างหนึ่งคือผมชอบเที่ยวเดียวแต่ไม่เคย ที่สองก็คือว่าผมชอบที่ว่า
หลังจากที่เราชื่นชมบรรยากาศของเช้าบางแสนวันอังคารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าก็มีงานที่จะต้องทำนะคะ ส่วนเราก็ต้องกลับมาดูแลแม่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้ Noi Journey นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ